คำถามชวนคิด ถ้าความเมตตาและพรอันยิ่งใหญ่ในชีวิต ไม่ได้ปรากฏให้เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจล่ะ หลายครั้งในชีวิตเราอาจเฝ้ารอปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ จนลืมมองว่าปาฏิหาริย์จริง ๆ อาจอยู่ในสิ่งที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง อยู่ในคำสอน อยู่ในเมตตา อยู่ในการเปลี่ยนแปลงเงียบๆในใจของเราเอง
วันนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางเข้าสู่ขุมทรัพย์ทางจิตวิญญาณของหลวงปู่ชอบ ฐานสโม พระอริยสงฆ์สายวิปัสสนากรรมฐาน ผู้ดำรงชีวิตด้วยความสมถะเรียบง่าย ก้าวเท้าเปล่าเดินธุดงค์ไปตามป่าเขา เพื่อค้นหาความจริงในใจตนเอง แม้ท่านจะไม่พูดมาก แต่ทุกถ้อยคำ ทุกอาการ ทุกเมตตาที่ท่านแผ่ออก ล้วนเปี่ยมด้วยพลังเงียบที่สัมผัสได้ด้วยหัวใจแท้จริง
หนึ่งในเรื่องราวที่ผู้คนเล่าขาน คือเมื่อครั้งหลวงปู่ชอบออกธุดงค์ในป่าลึก เพียงนั่งสงบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในยามค่ำคืน เสือที่วนเวียนอยู่ใกล้กลับไม่ทำอันตราย บางคนเชื่อว่าเป็นเพราะอานุภาพเมตตาของท่าน บางคนเชื่อว่าเป็นผลของความสงบนิ่งที่เข้าถึงภายใน แต่หลวงปู่ชอบกลับตอบเพียงเบาๆว่า เสือเขาก็แสวงหาความสงบเหมือนกัน อย่าเบียดเบียนเขา เขาก็ไม่เบียดเบียนเรา คำสั้นๆ แต่สะท้อนให้เห็นว่าความเมตตาไม่ใช่เพียงคำสอน แต่คือพลังที่เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความเข้าใจ เปลี่ยนศัตรูให้เป็นเพื่อนร่วมทางธรรม
หลายคนที่มีโอกาสกราบหลวงปู่ มักเล่าว่า เพียงนั่งอยู่ใกล้ๆท่าน ความฟุ้งซ่านในใจกลับสงบลงอย่างประหลาด เหมือนจิตได้รับการเตือนให้หยุด และกลับมามองตนเอง ท่านเคยกล่าวว่า ใจเราเป็นอย่างไร โลกก็เป็นอย่างนั้น ประโยคนี้มีพลังมาก เพราะชี้ให้เห็นว่า ความสุขจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ที่ภายในเราต่างหาก
คำสอนของหลวงปู่ชอบ ไม่ใช่ธรรมะที่ลึกจนเข้าไม่ถึง แต่เป็นธรรมะที่นำไปใช้ได้ในทุกวัน เช่น หยุดสักนิดก่อนโกรธ เพื่อถามตนเองว่า โกรธแล้วได้อะไร มีเมตตาเพิ่มขึ้นอีกเพียงนิด โลกก็เบาขึ้นมากแล้ว รู้จักพอในสิ่งที่มี ใจก็โล่ง โปร่ง และอิสระกว่าที่คิด อานุภาพที่แท้ไม่ใช่แสงวิเศษ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ทางรูปธรรม แต่คือการเปลี่ยนหัวใจเราให้เบาและกว้างมากขึ้น
ขอให้เรื่องราวของหลวงปู่ชอบในวันนี้ เป็นเหมือนแสงไฟเล็กๆ ที่ช่วยนำทางในวันที่ใจเราหม่นหมอง เพราะแท้จริงแล้ว ธรรมะไม่เคยหายไปไหน เพียงรอให้เราเปิดใจรับ เตรียมใจให้พร้อมเพื่อค้นพบ อานุภาพที่มองไม่เห็นจากครูบาอาจารย์ผู้เปี่ยมธรรมแห่งยุค